สวัสดีครับเชิงเพจเครื่องมือช่างครับผม วันนี้เรามีอุปกรณ์มานำเสนอครับผม เป็นอุปกรณ์ตั้งศูนย์ล้อครับผม ก็หากท่านใดกำลังเจอปัญหาศูนย์ล้อเบี้ยว หรือศูนย์ล้อไม่ตรงนะครับผม และอยากแก้ไขปัญหานี้ด้วยตัวเองนะครับผม เรามีอุปกรณ์มานำเสนอคือตัววัดศูนย์ถ่วงล้อรถยนต์ครับผม รุ่นนี้เป็นรุ่นนำเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยครับผม ใช้งานง่ายครับผม สามารถวัดได้ด้วยตัวเองเลยครับ วัดได้หลากหลายประเภทเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะ รถบรรทุก ทุกประเภทที่มีล้อเลยครับผม ก็ทุกท่านควรมีไว้ติดบ้านหรือติดรถยนต์ไว้ด้วยครับผม ตัวนี้เราขายในราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับผม จากราคาปกติ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับผม เราขายไปเลย ย้ำแค่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ